กะเพราปลาโอกะเพราแดงค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเขจะผัดกะเพราปลาโอค่ะไปชมกันเลยนะคะนี่นะคะปลาโอค่ะ ใบกะเพรานะคะขาดไม่ได้ค่ะ พริกแห้งค่ะ น้ำมันหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาค่ะ น้ำตาลนะคะรสดีค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เลยนะคะน้ำมันลงไปค่ะหนึ่งช้อนแกงนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเครื่องปรุงค่ะใส่ลงไปในปลาโอเลยค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็รสดีนะคะหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกงน้ำปลาหนึ่งช้อนแกงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะใส่ลงไปเลย พริกแห้งนะคะพริกป่นค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ลงไปผัดเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาโอประมาณสองขีด ผัดผักให้เข้ากันเลยนะคะให้แห้งเลยค่ะถ้าชอบแห้งๆก็ผัดแห้งๆต่อจากนั้นนะคะใบกะเพราค่ะยี่สิบใบยี่สิบยอดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะกะเพราแดงด้วยนะคะเนี่ย ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆผัดกระเพราปลาโอกะเพราแดงค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะผัดกระเพราปลาโอกะเพราแดงค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย